อ่า อี พี สองพามาดูมีแกะมีแพะ มีไก่ มีม้าด้วย ม้ามาแล้ว หืม กลัวม้าหรือเปล่าครับ เด็กกลัวม้าหรือเปล่า อ้าว เอาผักบุ้งให้ม้าชิ ม้ากินไหม เอาไปยื่นให้ลูกเลย เอา เอาผักบุ้งไปยื่นให้ม้าเร็ว ไม่กลัว ขยับไปใกล้ๆพ่อก็ได้ อ่ะลูกอยากเอาให้ครับพ่อ อ่ะพ่อจับมือด้วย เออ เดี๋ยวลูกกลัว โอเค ให้ตัวนู้นด้วยลูก ให้เท่ากัน
โอเค
ตัวมาใหม่ยังไม่ได้เลย อ่ะให้ตัวมาใหม่ด้วย
เว้ย
<laughs> โอเค
แต่เราไปดูสัตว์อื่นๆ
ไปดูสัตว์อื่นๆเหรอครับ อ่ะเดินไปเลยนู่นเห็นไหม
ไปเลยต่อปลาไหม พ่อบอส จะไปดูปลา
ยังไม่ถึงเลยลูก ต้องเดินเข้าไปเรื่อยๆ อ่า มีไก่ด้วยเห็นไหม
พ่อบอส อยากไปดูปลาอยากไปดูปลา
ปลาอยู่ข้างหน้าลูก ระวังนะครับ ระวังน้ำนะครับ ที่นี่นะคะ พามาเที่ยวไทย อ่า ไร่ทันตะชานะคะ อยู่ที่ทุ่งกะโล่ อุตรดิตถ์นะคะ อันนี้ก็คือเปิดให้ชมฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เราสามารถมาดูได้ แล้วก็ ส่วนอาหารนะคะ อย่างละสิบบาท เราซื้อมาให้สัตว์ต่างๆที่เขาเลี้ยงอยู่ใน ไร่ตรงนี้ได้นะคะ เขาไม่คิดค่าเข้าชมนะคะ ให้เรียนรู้ ฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากซื้ออะไรก็
อุ้ยนี่นี่นี่ฝั่งนี้
จะต้อง
มาฝั่งนี้
เดี๋ยว
เสียเงินซื้ออาหารเองนะคะ
เนี่ยอาหารอยู่เนี่ย อาหารอยู่เนี่ย
อาหารของเราอยู่นี่ โอ้โห โบ๊ทระวังลูกตก อ่า นะคะ นี่
โอ้ย
อันนี้ก็มีปลา อ่า ตอนนี้จะเอาอาหารมาให้ปลา นะคะ
เออ
อ่า นี่ไง มีปลาด้วย โบ๊ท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  แม่กลัว
ทำด้วย
<laughs> แม่กลัวลูก
น้องทำด้วย
อ่าน้องอย่าโยนนี้เขาลงไปนะลูก อ่า เมื่อกี้เสียงทางกลัวลูกตกลงไปนะคะ
เอามือจับเอาเลย เอามือจับเอาดีกว่าเดี๋ยวนี้เขาล่วงอย่าล่วงนะถือดีๆนะ
อ่า ระวังมันร่วงนะคะ อืม มีปลา มีห่าน
ถือไปเลย
อืม นะคะ อันนี้มีเป็ด นะคะ โอเค อันนี้นะคะ ปลาสวาย น่าจะเป็นลักษณะของปลาสวาย พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ มีภูบ๊ายบายกล้องลูก
ถ่ายกล้อง
บ๊ายบา
แค่ผม
ย